วันนี้
วันนี้ใช่ไหม คืนนี้คืนแรก
จะโดนหลังน้อยเดียวเกือบข้าม ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนะทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมเกตซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่ก็มาเลาะยิงปลากัน รอนะยันออกมาครับนี่น้าจ่าออกมาก่อนนะครับผมนะ ไปยิงมาแลกกันครับผมน้าจ่ามาจากอยุธยาเลยมารอรับชมกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับผมไป จ่าชมกันปั๊บ แต้ว
อยากจะพาเมียไปเที่ยววัดป่า วัดป่าอะไรมีงานปี
มีงานเหรอ
งานประจำปี
ครับ
หลายคืนอยู่เมื่อคืนคืนแรกนี่เบ็ดอ่ะนี่เบ็ดวันนี้หรือ
วันนี้
วันนี้ใช่ไหม คืนนี้คืนแรก ถูกไหม วันนี้ใช่ไหมคืนนี้คืนแรก ถูกไหม
ตัดมากไปหน่อย ไม่โดน โอ้ยยังไม่โดนเหรอวะ ฮะ
ขึ้นสองรอบแล้ว
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่
โดนไหมเนี่ย
ฮะ
โดนไหมนะ
โดนนี่ว่านึกว่าไม่โดน เห็นมันนิ่งๆไป
เราก็ช้าเด็ เราวิ่งแรงเนี่ย
เขาผัก ลงไปเอาปลาก่อน นึกว่าไม่โดนครับผม เรายังไม่วิ่งวะ สายนิ่งเลยนะ เจอกันข้างล่างครับผม ผมบันเหลือเกิน อุ้ยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ จะโดนหลังน้อยเดียวเกือบข้าม ครับผม อะ เอล ไซโลครับผมไซโล เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวขอตัวเก็บปลาก่อน นี่ครับเกือบข้าม ถึงว่ามันลงพอดีนะครับ ไปแจ๋ว มาครับผม มาแล้วแต้มแรกครับผม ปลามันขึ้นจิบนะเราก็ยิงไปเรานึกว่ามันข้ามนะครับผม เอ๊ะหมุนมันไม่วิ่ง สาวสายหมุน เก็บสายมาแล้วสองสามรอบวิ่งวิ่งปุ๊ด นี่ครับผม ช่อนครับซ้ายไปสวยโลบวกแน่นอนครับผม แจ๋ว จามไปชมมันต่อ จะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่เจอตัวยังไงเดี๋ยวก็ย้ายไปหมายทางนู้นนะเขาบอกว่าหมายน้ำมันแห้งนะสูบน้ำขึ้นนาแล้วน้ำมันแห้งแห้งคลองอ่ะเป็นแอ่งแอ่งแอ่งก็ไปช่อนเยอะ ไปติดตามชมกันต่อครับผม เจ้าปลานายัน
ไปดูปลามาจ๋า
นี่ปลานายันครับผมสายสวยอยู่แช่ไว้ของผมก็ได้
อาบน้ำ ไปใส่ของผม
น้ำเหลือแค่ขวดเดียว
ยังเย็นอยู่ไหมพี่
เย็นอยู่ ครับผมมาดูปลาพี่จ่ากันหมายนี้ครับได้มาสองแต้มนายันแต้ม จ่าแต้มนะครับผม เอาละ ครับ
ท่อนโคตรใหญ่อะท่อน
คือไหน
เกินกำลังจะเฟิร์นแขวนเนี่ยขยับตัวโคตรใหญ่เลย
เนี่ย
ยาวมาก
อุ้ย นี่ครับ
โลกี่โล
อ้วนบึ้บเลย ปลาพี่จ่าครับผม
โอ้โคตรใหญ่ท่อนนะ
อ้วนตึบเลย
ใหญ่จริง
แจ๋ว ไปครับผมไปตามชมกันต่อย้ายหมายดีกว่า ครับผม ย้ายใหม่ครับผมดูมาใหม่ตรงที่ลุงบอกน้ำแห้งนะเออมีตัว ไปผมเดี๋ยวไปเจอที่ใหม่เลย ไป เดี๋ยวน้ำแห้งแล้วนะครับผม <coughs> ที่เขาบอกให้วิ่งมาดูอะ แต่น้ำมันแห้งหมดแล้วนะ ถ้ามีตัวมันก็ได้อยู่ในผักหมดแล้ว แดดมันร้อนครับผม ลงหลบในผักครับ หนูวนดูแถวนี้สักแป๊บนึง ถ้าไม่ดียังไงก็ย้ายใหม่ดีกว่าครับผม ผมดูสถานการณ์แล้วมันน่าจะไม่ออกแล้วมันก็อยู่ในผักหมด ซ้ำเปล่า
จะลงไปก็ได้
ลงไปซ้ำนะฮะ
เกตลงไปตรงนี้เกตเลย
ซ้ำปลาขยันนะครับ กูระยะ30บวกโดนเฉย ดึงมาหน่อยได้เปล่าเละหมดแล้ว
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
แม่นเกิน
อย่าไปหานักเกตเลยตรงนู้นดินมันแกนนู้นน่ะเวิร์กนู้นน่ะ หน้านักเกตอ่ะ
ไม่เก่งนะ ไม่เก่ง
ยุบเหรอ ยุบไม่ยันต้องลงฝั่งนี้แล้วนะเดี๋ยวขาด
ตัวนี้ได้อยู่
เดี๋ยวเนื้อขาด
โอ้ตัวใหญ่
คนละตัว
ไม่ได้อยู่
ตัวเดียวกันเลยเหรอพี่
แผลดีอยู่
กี่ตัวมันมีกี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย
เห็นออกไปแค่ตัวเดียวพี่
โดนเต็มป่ะ
แผลดีอยู่
ใหญ่อยู่
เฮ้ย รอดท้อจะรอดเลย
หัวเท่าของโอ้
ทำไมอ่ะ
ปลาผอมเออ
ปล่อยครับพี่
น้องปล่อยหรอก
สวยอยู่ได้อยู่
ได้อยู่
หัวใหญ่ของพี่เกดอีกมั้ง
เอาเถอะ
ดูตัวดิ
ลองซ้ำครับ
อย่าไปทำมันเลย
เกือบรอด เกือบรอดเนี่ยมันติดหน่อยเดียวเอง
โคตรไกลชิบหาย20 กว่าเมตรแล้วมั้ง
เกือบ30อ่ะ
ตอนแรกมันไม่โดน มีการบอกไม่
ได้อยู่นะพอมีเนื้ออยู่ นี่ครับปลาระยะครับผมโดนท้องหน่อยเดียวดูดิ หน่อยเดียวเอง โลบวกแน่นอนครับผม
หัว
ดูหัว
อ้วนนี่เป็นโลอะนะเกศ
โลกว่าโลครึ่งอ่ะ
เกิน
อ้วนนี่โลกว่าได้
ใหญ่หัวใหญ่ของพี่เกดไม่ใช่หรอมัน
<laughs> แต่ว่าจะวิ่งมาซ้ำแล้วหน่อยมันไกลจริง20ได้20บวก โดนเฉย จะคาด
ไอ้ผักนี่วุ่นวันวุ่นวันเลยเนี่ย
อยู่ใต้ผักหมด ไป
น่าจะตัวนี้ เดี๋ยวก็หลุด
ครับผม
ยังไม่มิดอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยยังไม่เป็นดาบได้อยู่
ได้อยู่
เกือบดาบแต่ยังไม่ดาบ
<laughs>
ไปปล่อยไม่ตายนะ เลี้ยงไว้ในบ่อกัน กูใหญ่วะ
แล้วว่าเราล้างมาแล้วเราวางมันเลอะไป
แล้วไปวางทำไม
เอาถุงมาใส่พี่เกด
โชว์ดิยกโชว์ดิ
สงสัยเลย ดึงนั้นออกดึงต้นไม้ออกโอ้ได้อยู่เป็นโลอยู่
มาของนี้ไม่ต้องมายิงแล้ว
โอ้โคตรยาวเลย
ไอ้ตัวนี้แหละที่ผมเห็นน่าจะใช่
ไปแจ๋ว มาครับนี่เราอยู่สะพานนะครับผมตอนนี้
แหวกป่านะยัน
และดูบรรยากาศนะครับ
แหวกป่าแล้วไปนั่งตรงนู้นน่ะ
เอามาขึ้นนี่แล้วรอบเนี้ย ล็อกเกอร์แม่ง
ตั้งใจยิงโดนปลาลองนะเพื่อ
ฮะ มาครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมโหแดดร้อนจัดเลยเพีย พอได้แสบมือครับผมพอได้แต้มกัน นี่ครับผม
มาดูปลาป่ะ
มาดูแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามเย็นเสนานะครับผม ไปดูปลา
มันยังไม่ตายเลย
ไป
ท่านไม่
ช่องใหญ่อะ ช่องใหญ่
อันนี้ปลาพี่จ๋า
ไปครับผม
ดูอย่างนี้ไม่ต้องพอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเกตซ่าพาตะลุยครับผมกับทีมงานนะครับผม ครับผมไปก่อนครับผม แล้ว
โอ้มันใครมาใหญ่จังวะ สวยสวย